อ่า สวัสดีครับ พบกับการโปรโมทเซิร์ฟอีกครั้งในเซิร์ฟมินิเกมอีกครั้งนะฮะ นะฮะ วันนี้ก็อยู่กับกระจกของผมนั่นเองนะครับ ซึ่ง skin ผมเป็นสตีฟนะก็คุยกับกระจกเดจาวูสามคนนะฮะ อ่า คนที่หนึ่งคุณอะไรวะ เทนใช่ปะครับ อ่า ใช่แล้ว คนที่สองสปาย คนที่สามก๊อตครับ อ่า
จะแนะนำเร็วไปไหนน่ะ
แนะนำเร็วเกินเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู
แล้วคนที่สี่ใครอะครับ คนที่สี่อะ
ก็ผมไงครับนะ ก็มาเล่น
ชื่ออะไรอะ
ชื่อวีครับนะ
ผมอะไรวีไม่ใช่เหรอ
อ๋อยินดีได้รู้จักนะครับยินดีได้รู้
โอเค
เอ้ย
เดี๋ยวพวกเราสี่คนนี้
ทำไมวีบอกว่า คนที่สี่คือผม ผมมันไม่มีชีวิต บ้า
เออแล้วแต่ตามใจความสบายใจของคุณครับ
บ้าไปแล้ว จะไปไหนเนี่ย
ความที่สบายใจ
อ่าเดี๋ยวพวกเราสี่คนนะครับ จะมาพูดถึงระบบ
สี่คน
สี่คน
ของเซิร์ฟนี้
สี่คน
อ้ายมาสี่
สี่คน
สี่คนไอ้มาสี่คน
คน
อ่า ไม่ใช่แล้วครับนะ
สี่คน
เราจะมาพูดถึงระบบของเซิร์ฟนี้นะครับซึ่ง
ไม่ได้กินน้ำเลย
ก่อนจะพูดถึงระบบนะ เราจะพาไปดูมินิเกมหรือที่วาร์ปก็มีอะไรมั่ง เดี๋ยวจะไปดูกันเลย อ่า อย่างแรกนะ ที่แรกก็คือ Spleef นะฮะ Spleef นะ ซึ่งเซิร์ฟนี้นะฮะ ก็
สลัดเป็ดไม่ใช่เหรอ
เออสเลปเป็ดนั่นแหละครับ แล้วแต่นะฮะ
แล้วเทอมนี้เปิดได้กี่
อุ้ยไม่วะ
ว่าใคร
วันแล้วอ่ะ
แต่ผมอ่าน Spleef แล้วกันนะฮะ
เอือ
แล้วแต่ว่าใครจะอ่านยังไงนะฮะ
เอ้ยดูข้านะเว้ยข้าเล่นมายากลเว้ยดูนะเว้ย
อ่า คุณก็โชว์มายากลครับอ่า
เจอเจอเจอ
ไหนครับ ไหนครับ
เจอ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 
เอาละครับ
เจอเจอเจอ
ผมไม่เห็นครับ ไปเข้าไปเลยครับมา
เจอเจอ
อ่าก็
นี่ออกมาได้อีกอ๋อ
จะเป็นมินิเกมนะฮะ Spleef Join with อ่ะ เข้ามาเลยครับ
เฮ้ยจอยดิจอยดิ
อ่า
อยากรู้แม่งคืออะไร
จอยเลยครับ
ทำไมจอยไม่ได้อะจอยดิ
อ่า อ่า โอ้โห เข้ามากันแล้วครับ สี่คน
เล่นไงอ่ะ
ซึ่งเซิร์ฟนี้เปิดได้นาน สองอาทิตย์แล้วนะฮะ นี่เป็นไงครับ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
อีกสามสิบวิครับ อีกสามสิบวิครับ อ่า
คืออะไรวะ
น่าตื่นเต้นกันใช่ไหมครับ นะ ซึ่งชื่อของเซิร์ฟนี้ชื่อว่า เอ็ม ซี Effect นะฮะ
เอ้ยอยู่คนละมุม
Effect ดูจาก
อยู่คนละมุม
ด้านขวามือของผมนะฮะ
อยู่คนละมุม
คนละมุมไปนะครับ ได้เลยครับ
ปิงห้าสิบ
ดูจากด้านขวามือก็มี
เก้าแล้วแปด
ping มีแม็กออนไลน์ มีออนไลน์นะห้า
ห้า
four three two one
อะไรวะ
the game on
เมื่อแป๊บ
มันให้ตีกันเหรอ
and which has started start game with player
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
มันให้ทำอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่
อ๋อ นี่ไง
นี่ไงอุ้ยล่วง
สุ่มแล้วว่าใคร
อ๋อนี่นี่ตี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 
ออกมาเล่นอย่างนี้นี่เอง
ตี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  อย่านะอย่านะอย่านะ ตีไม่ได้ตีไม่ได้
อุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนเฮ้ยเหลือชั้นสองเว้ยชั้นสอง ตีข้างบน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 
โอ้ยตกโอ้ย
ตีตี
ยังไม่ตายโว้ย
เฮ้ยกอดกอด
เฮ้ยตีตีตีสปายตีสปาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตี
ตายแล้ว ตายแล้ว
อุ้ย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 
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
วันนึงวันนึง
อ้าวเฮ้ยตกมา
ตีชั้นสอง
อาชีคุณอาชีคุณอาชีคุณอาชี
ชั้นสองตีชั้นสอง ตีชั้นสองตีชั้น เฮ้ยเฮ้ยวีระวัง
ระวังอะไร
เฮ้ย
อย่าเพิ่งทุบข้างล่างดิคุณ
เฮ้ยเออ จบเลย โอ
เฮ้ย
้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะ
โอ้แคปซูลตาย
แล้วผมก็เทน
แล้ววีเทน
แล้วผมก็
โอ
อุ้ยตาย้
โอเคนะครับต่อไปเราก็จะไป ที เอ็น ที Run หรือ
เป็นทีรัน
Run ที เอ็น ที นั่นแหละครับโอ้รู้สึกว่าพวกเราสี่คนเริ่มจะติดใจกันแล้วนะครับ อ่ากดจอย
เฮ้ยมีคนตามมาด้วยอ่ะมีคนมีคนแปลกหน้า
กระตุกกระตุกอ่ะ ไม่มีคนตามมาด้วยอ่ะ
นะฮะ
แปลกหน้า
เดี๋ยวผมอุ๊ย
เฮ้ยมาโอ้ยเฮ้ย
นี่ไง
ที เอ็น ที ร้านไหนวะไหนไหน
ที เอ็น ที Run คือการให้เราเอาธนูไฟยิงที่
ไหนไหน
ที เอ็น ที นะฮะแล้ว
อ้าววี
ให้
ยังไม่มีธนูเลย
ทำไมเองสองคนไม่ลงมาเอ้ยทำไมเองสองคนทุกคนไม่ลงมาวะ
นั่นมันเอง มาแอดมิน
แอดมินแล้วมันแอดมินครับคือ
และเองอะสปาย
ยังอยู่นี่เลย
นะ
นะครับ
นี่
เองอะอยู่ข้างบน
นะครับ
ข้าอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ข้างหน้า บ้าเปล่า
five three
เอ้ยแล้วมันมีหิวด้วยอะ
two one
หา
เขาบอก
ไหนอะ
เกมสตาร์ทแล้วอุ้ยโชคดี
เฮ้ยมัน
อุ้ย
โชคดีโชคดี
โอ้ยโดนเลยโอ้ย
โอ้
ไปแล้ว
อุ้ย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 
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
วิ่ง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  วิ่ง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 
ไอ้ข้าบินได้เลย
โอ้ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยเฮ้ย
อย่าตัดหน้ากูนะเว้ย
เฮ้ย บอกได้เลยผมเป็นแชมป์การกระโดดกิจกรรมนะฮะอย่ามาดูถูกผม
เฮ้ยอย่า ตก ตกตก
แล้วผมกับใครก็ไม่รู้ครับ
ช่วยกัน
ห้ามยืนบนบล็อกนานนะฮะมันจะทีทีจะตกอ่าผมเกือบชนะแล้วอุ้ยอุ้ยมันเริ่มยากแล้วครับ ผมมีชั้นสองด้วยเหรอ
เออกูอยู่ชั้นสองเนี่ยโดนไอ้วีมาแล้ว
อ๋อตก
กระโดดของเรานะครับใช้
ไอ้วีไอ้วีตัดหน้าตัดหน้าไอ้วี โอ้ยดื้อดื้ออย่าเลยวีอย่าดูกินที่แฮกมา
อื้อหือ
อย่านะวี อย่าวี
มันไม่ใช่ใช้ธนูไฟยิงเหรอมันไม่
วีวี ไอ้วีช่วยด้วยวีมันโดดขึ้นหน่อย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว ผมงงคือมันไม่ต้องมันต้องใช้ธนูไฟยิงไม่ใช่เหรอ
อันนั้น
ที เอ็น ที Run อ๋อก็เงียบกันไปนะฮะ
เฮ้ยเราเข้าไปเพื่อนเขาทำไม
ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาต่อเกมต่อนะฮะ
เฮ้ย
โอ้โห มีชั้นสามด้วยเหรอครับเนี่ย
ไอ้วีชั้นสุดท้ายเนี่ยต่อไปก็ชั้นสุดท้ายแล้ว
ชั้นสุดท้ายก็คือฉันรักเธอถุย เงียบกันเลย
เอ็นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ
เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับเอาละครับ
เล่นคนเดียวกูยังเกือบตกเลย
เอาละครับ เอาละครับ อ่า เหลือกันสองคนนะครับ
เฮ้ยเรามันมันมันจะไม่มีที่ยืนแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากเล่นมินิเกมกันนะฮะ ก็
เฮ้ยเฮ้ยตกตก
มาเล่นเซิร์ฟนี้กันได้นะโอ้โห
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยกูบินได้โอ้โหตาย เฮ้ยคนบนนี่โหด
โอ้ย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 
บินได้เลย อะไรวีลงไปลงไปไอวีไอวีเอาไปวีอะ
โอ้ย
ว้าตกเย่
อ่าเกมที่สามนะฮะ
ข้ารู้แล้ว มันเป็น
ก็จะเป็นเกม
มันเกมมันเป็นไอ้นี่เว้ยไอ้เนี่ยอะไรวะเป็นบล็อกดิไอ้เนี่ยมันจะมีบล็อกขึ้นมาใน
อ่า เป็นปลาเป็นบล็อกปาร์ตี้นะฮะ
ช่องไอ้เนี่ย
จะเป็นยังไง ผมว่าน่าจะเป็นป๊อปพันนะ
เข้าไปดิไม่ใช่เข้าว่าไม่ใช่
เอาเอา
ทำไมไม่เข้าอ่ะ
อ่า ดูกฎการเล่นนะครับ หนึ่ง ให้ดู สีบล็อกที่น่าจะแสดงในช่องเก็บของเรา
เออบอกแล้วแล้ว
ไม่เข้าไม่ได้เหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้บล็อกกรุณาเลือกห้องครับ สอง ฮะ แล้ววิ่งไปให้ถูกสีที่เราเลือกไม่งั้นแพ้
เข้าไม่ได้
ทำไมเข้าไม่ได้
ทำไมผมเข้าไม่ได้ครับ เหมือนมีคนมาเพิ่มนะฮะ อ๋อ นี่ครับ คุณเดอะดาร์ก เดอะดาร์ก แหกดาร์กนะถุย อ่า เหมือนจะไปไม่ได้ครับ
ไปเล่นไปเล่นอื่นดิ
อะไรอ่ะ อ๋อแอดแอดมินจะมาห้องเราเหรอ
อ่า
เออ ขอซ่อมก่อนแป๊บนึง
โอเค ก็อันนี้ต้องซ่อมก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูเกมอื่นกันเลยครับ ไป อ่า มาแล้วครับ บล็อกปาร์ตี้ครับมา
อุ้ย ไปดิปาร์ตี้อ่ะไปดิมาดิ เออจำได้ไอกิจเล่น
อุ้ย เฮ้ย
แล้วเขาให้โอพีเหรอแอนอ่ะขึ้นมาเอ็น
เฮ้ย เพลงมันคุ้นๆอ่ะ
เอ็น แล้วแอนให้อ๋อนี่ไงโหวตเอาเพลงเลยดีแฟนเอ็ด
ตึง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 
กาโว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 
กาโวแม่ไงฮะกับน้ำทรายก็พอ ตึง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 กันเด้อ
ใช่เหรอ มึงเบาๆ
ฟังดีๆฟังดีๆ
เบาๆดิ
ฟังดีๆครับฟังดีๆครับ
เพลงอะไรวะ
การเดินได้โบซานาซึนาโบกูเดโนเฮ้กิตบาเดโน
อ๋อกำลังจะตาย กำลังจะตาย
การนาโน
กำลังจะตาย
สปาสเดโบกูเดโน
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
เป็นไงวะ
ไปดิเฮ้ยเดี๋ยวดูบล็อกดูบล็อกในมือเราแล้ววิ่งไปหาให้ทันนะเว้ย
ยังไม่มีบล็อกเลยอะ
เฮ้ยสีส้ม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 อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีส้ม
สีส้มใหญ่วะ เอา
<laughs>
ใช่ครับ
ไอ้เจ้าหมาย
มันกูชนะโอ้
เฮ้ยโห
โอ้โห อุ้ย
เฮ้ยสีขาวสีขาวสีขาว
สีขาว
สีขาว ไอ้เจ้าหมาย
กูบอกแล้วว่ากูตาบอดสีไม่เชื่อกู
เฮ้ยทำน้ำตึ๊ด
ตอนนั้นสิดอก
ตึ๊ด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 
กูไม่ดอก
สีอะไรเนี่ย ที่กูเดาว่าสีสี
กันดาวอุ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่กูเบลเลอร์เลย ต่อ
อุ้ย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 อ้า
บอกแล้วว่ากูตาบอดสี
ไอ้วิ่งตกเย้เหลือกูสวัสดีถ้าเหลือกูกับแอดมินไอแอดมิน
แอดมิน
ก็ชนะหรอก
แอดมินด้วยนะ โอ้ยโอ้ยชักโอ้ย
เฮ้ยดูข้าดิดูข้าดิเฮ้ยสีเขียวสีเขียว
สีเขียวสีเขียว
สีเขียว
เอาแอดก็เล่นด้วยนัว
โยกหัวเลยโยกหัวอ้าวกำนำจบแล้วเหรอครับอาปรบมือ
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยสีอะไรอ่ะสีอะไรเฮ้ย เย้
มาดูกันนะครับว่าคุณก๊อตนะฮะ มาดูกันนะครับว่าคุณก๊อตจะรอดหรือไม่รอดนะฮะเราสามารถชมกันได้นะจุดๆนี้นะฮะ
อู้อู้อู้
ง้อยังรอดอยู่
ตัวแอดไม่ถือว่า
ไอ้ก๊อตก็ถึกเว้ยทีมเราไม่แพ้ใครเว้ย
ค้างค้าง
ขา
เฮ้ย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 
อันเบลเลอร์เลย
หามาละ หามาตอบเดือด
ยังจะรอดอ่ะ
เออยังจะรอดเนาะ
ตึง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  เอ้ยเอ้าตกเฉย
เย่เย่เย่ก่อนแพ้เย่เย่
เอ โอเคนะครับการโปรโมทเซิร์ฟก็จบไปได้ด้วยดีนะครับ
เฮ้ยไม่ยอมมันบักตกอ่ะ
เฮ้ยมีเพลงให้เลือกด้วยโอ้โหเอาเลย
ต่อต่อต่อมันมัน
อ๋อรู้แล้ว เราเลือกเพลงถ้าเกิดเราเลือกเพลงเว้ยถ้าไอสีเนี่ยมันเปลี่ยน
อ่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงแค่นี้ครับใครที่สาอยากจะเล่นนะฮะก็สามารถ copy ไอ พี Serve ได้ที่ description นะฮะเจอกัน part หน้านะครับกับ Minecraft Survival หรือ Mini Game หรือ พี วี พี ต่างๆนะครับ
หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแล้วเฮ้ยเริ่ม
ก็ไปเล่นกันเลยครับโอเคสวัสดีครับ